สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
แฟนเชลซีห้ามพลาด บาเยิร์น มิวนิกเดินหน้าจริง หวังดึงเอ็นกุนคู ขณะที่นิโคลัส แจ็คสัน อาจย้ายซบแอสตัน วิลล่า เรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ ไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บลูอินไซด์ วันนี้เราจะพาคุณไปอัปเดตดราม่าร้อนแรงในวงการฟุตบอล ที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงกรณีการย้ายทีมของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ดาวยิงฝีเท้าจัดจากเชลซี ที่ตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาบาเยิร์น มิวนิก มาดูกันว่าสถานการณ์นี้ไปถึงไหนแล้ว และทำไมมันถึงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงนี้ จากรายงานล่าสุดของ ฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก ผู้สื่อข่าวชื่อดังจาก Sky Sport เยอรมันเมื่อวานนี้ ระบุว่าบาเยิร์น มิวนิกยังไม่ยอมแพ้ในการคว้าตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูมาร่วมทีม ข่าวระบุว่าการเจรจาใหม่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โดยเอ็นคุนคูเองก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่า เขาต้องการย้ายไปบาเยิร์นอย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือเรื่องสัญญาส่วนตัวนั้น ตกลงกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาคืออะไร มันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างสองสโมสรเท่านั้น ซึ่งดูเหมือนจะยังติดขัดอยู่ สำหรับเชลซี เอ็นกุนคูที่ย้ายมาจาก อาร์ บี ไลป์ซิกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านยูโร ดูเหมือนจะยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้เต็มที่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เขาถูกมองว่าต้องการเวลาลงสนามมากกว่านี้ และมีรายงานว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบัน ข่าวจากฟุตบอล ทรานสเฟอร์ส ดอท คอม เผยว่า เชลซีพร้อมปล่อยเขาด้วยค่าตัวราว สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อระดมทุนสำหรับเป้าหมายใหม่อย่างซาวีซิมอนส์ ขณะที่เอ็นคุนคูเองก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการย้ายแบบยืมตัว โดยที่เขาต้องการการย้ายทีมแบบถาวรเท่านั้น ส่วนบาเยิร์น มิวนิกพวกเขาต้องการเติมเต็มแนวรุกหลังจากที่จามามูเซียล่าบาดเจ็บหนักจากรายการศึกสโมสรโลก และการเจรจาคว้าตัวนิก วอเทอร์มาเดอร์จากสตุตการ์ดก็ล้มเหลว เอ็นคุนคูจึงกลายเป็นเป้าหมายหลัก และด้วยการที่แม็กซ์เอเบิลหัวเรือใหญ่ด้านกีฬาของบาเยิร์นยังพยายามหาทางเจรจาอยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะจริงจังกับดีลนี้มาก จากโพสต์ใน X แฟนๆเชลซีบางส่วนเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นเช่น แอทโปคลัมเมอร์ ยี่สิบ ที่บอกว่าจ่ายเงินมาเถอะ เชลซีไม่ใช่องค์กรการกุศล ขณะที่บางคนอย่าง แอทโมบีเครกมองว่าเชลซีควรตั้งราคาให้สูงกว่านี้ เพื่อสะท้อนคุณค่าของนักเตะ ด้านแฟนบาเยิร์นเองก็กดดันแม็กซ์เอเบิลให้ปิดดีลนี้ให้ได้ โดยมีบางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าดีลนี้ล่มเอเบิลต้องไป บรรยากาศในโซเชียลเลยร้อนแรงสุดๆ ตอนนี้หน้าต่างโอนย้ายจะปิดตัวในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเหลือเวลาไม่มากนัก การเจรจาระหว่างเชลซีและบาเยิร์นจะเป็นตัวตัดสินว่าเอ็นคุนคูจะได้ย้ายทีมหรือไม่ และด้วยความที่ทั้งสองสโมสรต่างมีเป้าหมายชัดเจน ดีลนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของซัมเมอร์นี้เลยทีเดียว
และนี่คือประเด็นที่เราอยากให้คุณมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ คุณคิดว่าเอ็นกุนคูจะย้ายไปบาเยิร์นได้สำเร็จหรือไม่ เชลซีควรตั้งราคาเท่าไหร่ถึงจะสมเหตุสมผล และถ้าดีลนี้ล่มจริง ๆ ผลกระทบจะเป็นยังไงกับทั้งสองทีม แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ข่าวต่อไปเป็นรายงานล่าสุดจากนักข่าวชื่อดังอย่างฟลอเรียน พลิเทนเบิร์กที่ระบุว่า นิโคลัส แจ็คสัน กองหน้าชาวเซเนกัลวัย ยี่สิบสี่ ปีของเชลซี อาจกำลังตกเป็นเป้าหมายของแอสตันวิลล่า ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด แม้ว่าจะยังเป็นแค่ข่าวลือ แต่การย้ายทีมครั้งนี้อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับทั้งสองสโมสร และแฟนบอลอย่างเราก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด จากโพสต์ล่าสุดบน X ทางด้านฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กเผยว่าแอสตันวิลล่าได้เพิ่มชื่อของนิโคลัส แจ็คสันเข้าไปในลิสต์นักเตะเป้าหมาย และมีการพูดคุยเบื้องต้นเกิดขึ้นแล้ว แจ็คสันซึ่งย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม และเพิ่งต่อสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบสาม เมื่อกันยายนที่ผ่านมานี่เอง ดูเหมือนอนาคตไม่มั่นคงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยมีรายงานว่าเขาอาจจะพร้อมพิจารณาย้ายออกจากทีม ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ยังเปิดอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้ นอกจากนั้นแอสตันวิลล่าบาเยิร์นมิวนิกก็เคยแสดงความสนใจในตัวเขาเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าทางบาเยิร์นจะถอนตัวไปแล้ว ซึ่งทำให้วิลล่ากลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามแฟนบอลเชลซีบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่า การปล่อยตัวกองหน้าที่ทำไป สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ แอสตันวิลล่ากำลังมองหาตัวตายตัวแทนในตำแหน่งกองหน้า โดยเฉพาะหลังจากที่เลออนเบลลี่กำลังหลักสำคัญของทีมที่กำลังย้ายไปโรม่า แจ็คสันที่มีความสามารถในการเล่นได้หลากหลาย ทั้งเป็นกองหน้าตัวเป้าและริมเส้น ดูเหมือนจะเข้ากับสไตล์การทำทีมของยูไนเอมิรีผู้จัดการทีมวิลล่าได้อย่างดี นอกจากนี้รายงานยังระบุว่า เงินเดือนของแจ็คสันที่ราว หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาจเป็นตัวเลขที่วิลล่าสามารถรับมือได้ หากพวกเขาตัดสินใจทุ่มเงินซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือการย้ายทีมครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาการเงินของวิลล่า ภายใต้กฎ พี เอส อาร์ หรือกฎ Profit and Sustainability Rules ของ Premier League ซึ่งทำให้แฟนบอลบางส่วนตั้งคำถามว่า การซื้อนักเตะระดับนี้จะเป็นการเสี่ยงเกินไปหรือไม่ โดยมีผู้ใช้ X บางคนถึงกับบอกว่า ถ้าวิลล่ามีเงินซื้อแจ็คสันได้ นี่คือการใช้เงินที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา จากโพสต์ใน X เราสามารถเห็นปฏิกิริยาที่หลากหลายได้เลยครับ บางคนมองว่านี่เป็นการย้ายทีมที่สมเหตุสมผล เพราะแจ็คสันอาจได้ลงสนามมากขึ้นที่วิลล่า แต่บางคนก็หัวเราะเยาะว่าวิลล่าคิดถูกหรือยัง หรือบางคนถึงขั้นสงสัยว่าเป็นข่าวปลอมเพื่อเรียกเรตติ้ง ขณะที่แฟนเชลซีบางส่วนก็ออกมาแสดงความเห็นที่แตกต่างกัน บางคนบอกว่าเขายังมีประโยชน์กับทีม แต่บางคนก็แย้งว่าควรปล่อยออกจากทีมไปเลย สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเนื่องจากตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และเชลซียังไม่ได้ออกมาปฏิเสธหรือยืนยันอะไรอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าการย้ายทีมนี้เกิดขึ้นจริง อาจเป็นดีลที่พลิกโฉมวงการลูกหนังอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เลยก็ได้ครับ และนี่คือเรื่องราวล่าสุดของนิโคลัส แจ็คสัน คุณคิดว่าเขาจะย้ายไปแอสตันวิลล่าจริงไหม หรือนี่จะเป็นแค่ข่าวลือที่สร้างความตื่นเต้นเท่านั้น แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง
ข่าวต่อไปยังเป็นกระแสข่าวการเสริมทัพนักเตะของเชลซี แต่ดูแล้วดีลนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับเชลซี ข่าวนี้แฟนบอลของทั้งสโมสรเชลซีและอินเตอร์มิลานไม่ควรพลาด เรื่องราวการย้ายทีมของอเลสซานโดร บัสโทนีปราการหลังคนเก่งของอินเตอร์มิลานที่ถูกเชลซีจับตามอง แต่ดูเหมือนดีลนี้จะยังไม่ลงตัว และอาจจะกลายเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่แฟนบอลทั่วโลก ไปดูกันเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตเผยว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวอเลสซานโดร บัสโทนีปราการหลังทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปี จากอินเตอร์มิลาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออินเตอร์มิลานปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวอย่างสุภาพ ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด อินเตอร์ไม่สนใจปล่อยนักเตะคนสำคัญของพวกเขาออกไปในราคานี้ บัสโตนี่ถือเป็นหนึ่งในกองหลังที่ถูกยกย่องว่ามีฝีเท้าระดับโลก เขาเป็นตัวหลักของอินเตอร์ที่เพิ่งคว้าแชมป์เซเรียอาเมื่อฤดูกาลก่อนหน้า และยังมีสัญญากับทีมถึงปี สองพันยี่สิบแปด ด้วย มูลค่าตลาดที่ Transfer Market ประเมินไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโร การที่เชลซีเสนอแค่ ห้าสิบ ล้านยูโร จึงดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่ต่ำเกินไป ในสายตาของอินเตอร์และแฟนบอลหลายคนก็เห็นด้วย สำหรับเชลซี การเสริมทัพกองหลังในซัมเมอร์นี้เป็นเรื่องเร่งด่วน โดยเฉพาะหลังจากที่ลีวาย คอนวิลตัวหลักได้รับบาดเจ็บ เอ ซี แอล ซึ่งอาจจะทำให้เขาพลาดการลงสนามไปนาน บาสโซนี่ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ความสามารถในการอ่านเกม และการใช้เท้าซ้ายที่แม่นยำ เขาจะเข้ามาเติมเต็มแนวรับของเชลซีได้อย่างลงตัว แต่ดูเหมือนว่าแผนการของสิงห์บลูอาจจะต้องชะลอออกไปเพราะอินเตอร์ไม่มีท่าทีอยากปล่อยตัวเขาในตอนนี้ หลังข่าวนี้เผยแพร่ไปแฟนบอลบน X ต่างแสดงความเห็นอย่างหลากหลาย บางคนมองว่า ห้าสิบ ล้านยูโรเป็นข้อเสนอที่ดูถูกเกินไป และบางคนถึงกับบอกว่าบาสโซนี่มีค่ามากกว่านี้ อย่างน้อย เจ็ดสิบ ล้านยูโรขึ้นไป ขณะที่แฟนเชลซีบางส่วนเริ่มกังวลว่าถ้าดีลนี้ล่ม ทีมอาจจะต้องหันไปลุ้นนักเตะคนอื่นอย่างมาร์คกูฮีจากคริสตัลพาเลสแทน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร เพราะว่านักเตะรายนี้กำลังถูกจ้องโดยลิเวอร์พูลเช่นกัน ที่น่าสนใจคืออินเตอร์มิลานดูเหมือนจะยึดมั่นในตัวบาร์โซนี่มากจริงๆ เพราะนอกจากฝีเท้าที่สุดยอด เขายังเป็นสัญลักษณ์ของทีม และมีบทบาทสำคัญในแนวรับที่แข็งแกร่งของพวกเขาอีกด้วย การที่เชลซีถูกปฏิเสธอาจเป็นสัญญาณว่าอินเตอร์พร้อมสู้เพื่อรักษานักเตะคนนี้ไว้ หรืออาจจะต้องยื่นข้อเสนอที่สูงกว่านี้ ถึงจะมีการเจรจาต่อไปได้ ณ วันนี้ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอใหม่หรือไม่ แต่ด้วยระยะเวลาที่เหลือในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะปิดวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ เชลซีอาจจะต้องเร่งเครื่องหาทางเลือกอื่น หากดีลนี้ไม่คืบหน้า ส่วนแฟนอินเตอร์ก็คงลุ้นกันตัวโกงว่าทีมรักจะรักษาบัสโทนี่ไว้ได้หรือเปล่า และนี่คือประเด็นที่เราอยากให้ทุกคนช่วยกันแสดงความเห็น คุณคิดว่าเชลซีควรยื่นข้อเสนอเพิ่มเป็น แปดสิบ ล้านยูโร หรือมากกว่านั้นเพื่อโน้มน้าวอินเตอร์มิลาน หรือควรหันไปลุยดีลอื่นดี แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Blue Insight พร้อมเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลเด็ดๆแบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ